OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับ จาก live stream ที่ผมได้ทำการดู PV ของเมืองฟอนเทนและทำการวิเคราะห์ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่าครับที่ตัวของอาเลคิโนนั้นจะถูกนับว่าเป็นคุณแม่ของ 3 พี่น้องฟรีมิเนตลินนีและลินเนตเนื่องจากหากทั้ง 3 คนนั้นไม่ได้เป็นพี่น้องแท้ๆกัน แต่เป็นพี่น้องจากบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่มาจากสเนนายาจริง ๆ แล้วเราก็มันก็จะมีความเป็นไปได้ครับที่ทั้ง 3 พี่น้องนั้นอาจมีความเกี่ยวข้องกับอาเลคิโนและนับถือเธอเป็นแม่ได้ ซึ่งเมื่อผมได้นำเสนอทฤษฎีนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังนั้น และหลายคนกลับลืมเรื่องราวของอาเลคิโนไปครับว่าเธอนั้นเนี่ยเป็นผู้บริหารที่ดูแลเกี่ยวกับบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า House of the Hearth หรือในภาษาไทยเนี่ยครับเราจะเรียกกันว่าบ้านแสนอบอุ่นนั่นเอง ในวันนี้ Channel Sketcho จึงจะมาขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวของบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งสเนตนายานะครับโดยตรงส่วนนี้เนี่ยผมจะขอเอาบางส่วนของคลิปวิดีโอ ที่ผมได้เคยทำเอาไว้แล้วในอดีตเนี่ยมาใส่ไว้เพื่ออธิบายถึงบางส่วนของ quest ที่มีความเกี่ยวข้องกับบ้านแสนอบอุ่นนั่นเองนะครับหลังจากที่ทางตัวเกมนะครับได้ทำการอัปเดต patch 2.4 ไปเมื่อไม่นานมานี้นั้นเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันก็เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกันเนื่องจากผมไม่คิดเลยนะครับว่าทางตัวเกมเนี่ยจะปล่อยเนื้อหาต้นกำเนิดของโลก Genshin Impact ออกมาไวขนาดนี้แต่นั่นอ่ะมันก็เป็นเพียงคอนเทนต์ที่ทางตัวเกมอยากจะนำเสนอกับเราแบบตรงๆนะครับซึ่งมันก็ยังมีเนื้อหา quest ลับซึ่งปล่อยออกมาในช่วงเดียวกันด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับโดยผมจะเรียก quest นี้ว่า quest CMC แล้วกันนะซึ่งไอ้เจ้า quest CMC นั่นเองครับที่ได้ปล่อย Easter egg ที่น่าสนใจเกี่ยวกับฟาทุยออกมาให้เราได้รับรู้กันนั่นเองครับขอเตือนไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำ quest นี้และอยากที่จะเสพเนื้อเรื่องด้วยตนเองตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเพื่อนมันก็สามารถปิดคลิปวิดีโอนี้ไปได้ก่อนเลยนะครับเพราะเนื้อหาต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นการ spoil นั่นเองนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นการ spoil เล็กๆก็ตามแต่นะครับก็ยังถือว่าเป็นการ spoil อยู่ดีโอเคครับถ้าเกิดใครเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็ไปฟังกันต่อเลยนะในช่วงสุดท้ายของ quest CMC นะครับตัวเอกของเราเนี่ยจะได้ทำการไปแอบฟังการพูดคุยของเอฟฟิมกับลุชดอตกาซึ่งพวกเขาทั้งคู่นะครับต่างก็เป็นฟาทุยที่แอบแทรกซึมเข้ามาในอินาซึมะเพื่อที่จะทำภารกิจสร้างความโกลาหลขึ้นในประเทศนั่นเองครับแต่อย่างที่เรารู้กันดีนะภารกิจของพวกเขานั้นนะมันก็ไม่ประสบความสำเร็จและตัวของอิฟลิมนั้นเนี่ยก็ได้กล่าวถึงชื่อของหนึ่งในผู้บริหารทั้ง 11 ที่เป็นหัวหน้าของพวกเขาออกมานั่นเองครับซึ่งเขานั้นก็มีนามว่าอเล็กคิโนซึ่งการปรากฏออกมาของชื่ออเล็กคิโนเนี่ยครับมันก็เป็นการปรากฏออกมาครั้งแรกภายในเกมซึ่งแน่นอนครับดูจากบริบทที่ทางตัวเกมได้สื่อออกมานั้นเนี่ยเขาจะต้องเป็นผู้บริหารแน่ๆประกอบกับหากเรานำชื่อของอเล็กคิโนนะครับไปเปรียบเทียบดูกับตัวละครในบทละครคอมเมเดียเดอาเต้ที่ทางตัวเกมนะครับได้นำชื่อของตัวละครในบทละครนี้นะมาเป็น ref ของเหล่าผู้บริหารนะเพื่อนๆก็จะพบชื่อของอเล็กคิโนอยู่ในรายชื่อของตัวละครในเดอาเต้เช่นเดียวกันครับทีนี้เนี่ยเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยก็คือตัวละครอเล็กคิโนนั้นครับเคยถูกนำไปใช้เป็น reference ของผลงานที่แสนโด่งดังไปทั่วโลกของค่าย comic การ์ตูนอย่างค่าย DC ครับซึ่งตัวละครตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยครับคนรักของโจ๊กเกอร์หรือก็คือตัวละครฮาร์เลย์ควินนั่นเองครับได้แล้วครับตัวละครหญิงอย่างฮาร์เลย์ควินใน comic ที่โด่งดังไปทั่วโลกนั้นได้ reference มาจากตัวละครใน Commedia dell'arte ที่มีชื่อว่าอาเลคิโนนั่นเองซึ่งตัวละครต้นฉบับในบทละครนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีลักษณะท่าทางหรือเป็นตัวละครที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้ชายครับแต่ทาง DC ครับก็ได้มีการนำตัวละครนี้แล้วก็มาตีความใหม่ครับจนเกิดมาเป็นตัวละครที่เป็นผู้หญิงกลายมาเป็นฮาร์เลย์ควินอย่างที่พวกเรารู้จักกันในทุกวันนี้และอีกหนึ่ง Easter egg ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือนามสกุลของอิฟลิมและลุชดอตกานั่นเองครับทางตัวเกมเนี่ยได้บอกกับเราอย่างชัดเจนเลยนะครับว่านามสกุลของพวกเขาเนี่ยที่ออกเสียงว่าสเนสเชวิตนั้นมันเป็นนามสกุลที่เหล่าฟาทุยจะมอบให้กับเหล่าเด็กกำพร้าที่พวกเขารับเลี้ยงเอาไว้นั่นเองครับซึ่งในจักรวาลเกมรุ่นพี่อย่างเกม Honkai Impact นั้นเนี่ยก็มีเรื่องราวการรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแบบนี้อยู่เหมือนกันนะโดยเรื่องราวนั้นเนี่ยจะไปปรากฏอยู่ที่รัสเซียครับซึ่งเหล่าผู้เล่นเนี่ยก็จะรู้จักกันในชื่อห้องทดลองของโคโคเลียนั่นเองครับซึ่งห้องทดลองนี้ครับก็จะเป็นห้องทดลองที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้ามาทำการวิจัยลึกลับต่างๆมากมายนะในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปค้นหาดูเพิ่มเติมนะครับผมเชื่อว่ามีหลายๆคนเนี่ยทำเอาไว้แล้วเนาะโดยหลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังบางส่วนของคลิปที่ผมได้เคยทำเอาไว้แล้วนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะทราบแล้วนะครับว่าตัวของอเลคิโนนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนซึ่งผมก็จะขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของ House of the Hearth เพิ่มเติมแบบนี้ครับภายใน quest โลกของซูเมรุที่มีชื่อว่าไม่ใช่ลูกหลานของป่าเราจะได้พบกับความจริงนะครับว่าอัลฟอนโซพี่ชายผู้แสนใจดีของเราเด็กๆในหมู่บ้านวิมารานั้นเขาเป็นหนึ่งในสายลับที่สเนนายาส่งมาซึ่งเหล่าเด็กกำพร้าที่ได้เติบโตขึ้นมาจากบ้านแสนอบอุ่นนะครับเมื่อพวกเขาโตขึ้นบางส่วนจะถูกส่งออกไปเป็นทหารฟาทุยและบางส่วนก็จะถูกส่งออกไปเป็นสายลับโดยเหล่าเด็กกำพร้านั้นครับจะไม่รู้เลยครับว่าตัวเองนั้นเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่สิ่งเดียวที่พวกเขาจะรู้ก็คือสายเลือดของตนเองนะครับว่าเขานั้นเป็นคนประเทศอะไรเท่านั้นเนื่องจากมันมีผลต่อภารกิจที่พวกเขาจะต้องทำนั่นเองครับอย่างตัวของลุยส์ดอตกาใน quest โลกของอินาซึมะที่พูดถึงเรื่องราวของบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับตัวของเธอเนี่ยมีสายเลือดที่แท้จริงอยู่ที่อินาซึมะดังนั้นทางสเนนายาจึงคิดว่ามันจะเป็นการง่ายกว่าถ้าเอาคนที่เป็นสายเลือดอินาซึมะจริงๆนะครับไปทำงานเป็นสายลับอยู่ในอินาซึมะนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยในประเทศอื่นๆผมคิดว่าก็น่าจะเป็นในกรณีเดียวกันนั่นเองครับแต่ก็ต้องขอย้ำมันอีกทีนะครับว่าไอทฤษฎีที่อาเลคิโนเนี่ยเป็นคุณแม่ของ3พี่น้องฟรีมิเนตเลนี่และเลนเนตนะครับมันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าตัวของทั้ง3พี่น้องฟรีมิเนตเลนนี่และเลนเนตนะครับเป็นคนที่มาจากบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่อยู่ในความดูแลของอาเลคิโนจริงๆมันก็จะไม่ผิดเลยครับถ้าเกิดเราจะนับว่าอาเลคิโนเนี่ยครับเป็นแม่ของพวกเขานะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวยังไงก็คงจะต้องรอดูกันต่อไปนะครับก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะรู้จักกับบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดในตอนนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าในส่วนข้อมูลที่มากกว่านี้ครับในอนาคตเนี่ยผมว่าในตอนที่อาเลคิโนเข้ามาเนี่ยเราอาจจะได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของบ้านที่แสนอบอุ่นนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ